จับโอ้ยโยกขึ้นเป็นสามอนดรลบเอ้าไม่ได้ครับเดอะล็อกดินเฮ้ยเดอะล็อกรีเวิร์สจับเฮ้ยเฮมาครับการปล้ำตามคำขอวันนี้นะครับเป็นการปล้มเจอกันระหว่างโรแมนเรนส์นะฮะพี่หัวหน้าเผ่านะครับอดีตหัวหน้าเผ่าหรือเปล่าปะทะกับไฟนอลบอสนะครับเดอะล็อกวันนี้เราปรับความยากเป็นระดับรจเจนเลยนะครับ การปล้ำแบบไม่มีกฎกติกาครับโนโฮสบร b แ r r เราระบบเป็นโ <the> รเมนเรนส์วันนี้ใช้เดียวเลยลูกน้องไม่มีแล้วตอนนี้เดอะบลัดไลน์2.0กำลังก่อตัวครับแต่คาดว่าโรเมนเรนส์ก็น่าจะได้กลับมาเร็วๆนี้นะครับน่าจะไม่นานเกินไปคาดว่าน่าจะก่อนซัมเมอร์สแลมนี่แหละแต่ไม่รู้ว่ากลับมานี่ จะอยู่ในตำแหน่งเดิมหรือว่าจะต้องมาเปิดศึกกับโซโลซิโกอาไม่แน่ใจนะฮะเอา้าเฮ้ยเดอรร็อกมาเลยครับเอา้ามากระแทกเดอรร็อกมาก่อนโอ้โหโดนเล่นงานก่อนเลยเฮ้ยรีบไปไหนแล้วพี่พี่บอสใหญ่เอาบล็อกได้แหมแล้วก็ลืมบอกนะครับมีการชิงแชมป์ WWE อร์ชันบรามาบูด้วยนะ เอ์ชันหัวกระทิงเดรร็อกครับโอ้ยแล้วก็กลับบิงขึ้นไปบนเวทีเล่นงานก็เล่นงานไม่จริงนี่ว่าเอ้าโดนกระแทกเอาเก้าอี้ขึ้นมาไม่ได้ใช้โดนจิกหัวอีกกระทืบไม่โดนโดนม้วนจะดีดทีไม่ได้ครับ close line ตีอืมตีอ้าวหลบได้ครับอีกทีนะ่ะเจ๋งหเรอเจ๋งหรอ่เรออาเดีวล็อกม้วนลิ่งหลบครับไปเวียงทิ้งไปฝั่งโน้นครับรรมาตามเล่นงานต่อครับจนกว่ากล้องจะตัด ไอ้มาลัยนี่ยก็ใส่อ,อัดกับบันไดหรือโต๊ะเลยไม่ต้องพูดมากมีคอร์ครับอา้าวแฟนบอสมอบเลยเหรอกระถุงเอา้าไม่ได้ครับโดน drop t h r โดนเล่นงานอีกจับแบกไม่ได้ครับเข่ากระแทกมีเวิร์สเก่งเหมือนกันนะเนี่ย ไปเวียงทิ้งไปตรงนูน้นคอ้อนมาคุยอย่างคอ้อนใส่มาทำไมไอต่อยต่อยอ,อ,อ,อืมกระทืบหากกล้องตัดนะครับดาเวลาถอดพวงมาลัยพวงมาลัยมัน,น้าเ่า อโอ้โหโดนรีเวิร์สอาจากัะทีกันคนดูอันนี้ก็เป็นหนึ่งในบิ๊กแม์นะครับที่น่าจะเป็นเลเซอร์เมเนียฟีน้านะครับที่จะได้เจอกันถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือผิดพาดโอจับยกขึ้นอาจากัะทีกันคนดูวันนี้เราจะเล่นบอสให้น่วมกระแทกโยนสาอ้าวไม่ถึงครับ แรงหมดซะก่อนกีตา้ามาเดอร์ร็อกไปเอาบันไดามาด้วยครับเอาบันไดขึ้นมาแล้วคนดูโหเลยตีนี่รู้ไหมว่าตอนนี้คนดูทั้งสนามเขาโหยหาโรแมนเรนส์ไม่ได้โหยหาเดอร็อกปรากฏการ B ์วีบอลโรมันกำลังจะเกิดขึ้น นี่แหละครับตัวแบกค่ายของจริงเวียงเข้าเชือกเอา้าโดนทุบหลังเอากดเลยเหรอยงังง่ายไปที่เอาโดนจับแบกอีกครับแบกไปอัดแล้วก็โยนทิง้งโดนต่อยเองอืมกระทือซ้ำอีกอีกที โอ้โหตัวส้มหมดแล้วเอาอีกทีเฮ้ยสามรอบติดโอ้โหอีกทีไหมไม่อนะเตะหลังโอ้ยแดงเลยเฮ้ยยังครับยังแมตนี้อีกยาวไกลอืมโดนเข่ากระแทกไปจับเวียงอัดเทิร์นมาเก้น ไปไหนอ่ะเอาอาวุธครับเอาอะไรเอาไม้ฝาเชอร่าให้เอาประตูมาเฮ้ยกรรมการอย่าเกะกะนะอย่าโดนกระทืบโยนใส่นี่ขึ้นมากระโดนไม้ฝาการแทกไม่โดนครับการแทะอีกทีน่ะไปเอาพิงไว้ตรงนี้ มาจับหมวนฟาดวิ่งมาทำไมไปครับเวียงอาจไปวิ่งเข้าไปสเปียเส,สียบเอาจาะซูเปอร์แมนพันธ์ไม่ได้ครับเดร็อกขึ้นไยซะก่อนนั่นก็นั่งไปเราไปเล่นท่ายากกันดีกว่าขึ้นเชือกครับเป็นซูปเปอร์เพล็กซ จะเชือกเส้นบนแดงเท่ากันแล้วตอนนี้ขอซปเปอร์แมนพัน์หน่อยนี่เหลาหมัดรอวิ่งข้าไปซปเปอร์แมนพัน์เต็มเต็มแต่ไม่ได้ครับเราจบเกมแค่นี้มันธรรมดาเกินที่จะเป็นบิ๊กแม h จีต้าโยนขึ้นไปเอาไม่ขึ้นด้วย เอาตีไม่ทันโดนเบี่ยงเอ้โหยอัดกับนวมที่แกะเองลากไปครับลากไปไหนอ่ะคนดูโหเลยโหยเดือดร้องเอาเอา้าโดนใส่ชาร์ชูเตอร์โอ้โหเมื่อกี้เดินหนีไม่ทันไม่ได้ครับไม่ได้ชาร์ชูเตอร์นี่เจองัด โหงันอย่างเชื่องช้าค่าเบาๆถีบหน้าเบาเลอเกินเอาจีตาหยิบดิ<ม>เออตีไม่ทันครับโดนโคสไลน<ห>์โอ้โเดรออกเ,อเดินไปไหนเมื่อกี้มาลงไปอีกรอบครับไปเอาบันได <now. S 2> วิ่งเข้าไปถีบเอ้าไม่ได้ครับอ่เดรนอกเดินไป เดินอ้อมวิ่งห้ขีบนี่ขีบอย่างนี้โรมบเลนรู้สึกว่าจะมีทาออ่าเหาะนี่อ่าไหนๆก็ไหนๆแล้วขอเหาะหน่อยขึ้นมากระโดดเขินเวหา<ป>จับเสียบเข้าล็อก ในเน็กเลรก็เลครับทุบไททอยโตมาได้เวลาของโตขึ้นไปโตขึ้นไปก่อนครับแล้วก็ไม้รวดหนามมาขึ้นมาสิพี่มาทิ้งไว้ตรงนี้ก่อนเราไปจัดโตเอา้าเดี๋ยวเดี๋ยว,เ,ยวเราไปจัดโต๊ะครับ กางโตวไวรอมาโชว์ท่ากันดีกว่าลากไปโขกเอาจะเฮ้ยจะเอาขึ้นไปนั่งไม่ได้ครับโดนเดอะร็อกต่อยโดนทุบหลังอีกจะใส่อะไรไม่ได้ครับจับยกขึ้นแบ็กซูเพล็กอ้าวใครมา,าโดนกอกวนอีกและครับ ใครแล้วเนี่ยหน้ากากเวเดอร์เหรอแล้วเวเดอร์มนเกี่ยวอะไรข้างหลังครับข้างหลังอ่าติดโต๊ะไม่ได้อ้าวแล้วลงไปไหนอ่ะพี่เฮ้ยมึงมาทำไมมาแค่นี้มาทำไมแม่มาให้หันเหความสนใจเล่นๆอ้าวโดนผักครับไม่ได้อืมทุบหลัง นี่มันไม่มีกฎกติกาอยู่แล้วโยนใส่เบเดอร์ไม่ทันครับไม่ได้ไม่ได้ไไดเอาเบเดอร์เบเดอร์เบเดอร์มาอืมทุกหลังมาแค่นี้มันไม่ได้ครับไปซูเปอร์แมนพนันแถมไม่ล้มด้วยครับไม่ติดตันด้วยอืมเฮดบตก,กระทืบเกี่ยวข้องอะไรกับแมตต์นี้ ออกหน่อยอ่าเราได้ซูปเปอร์ทําไม่ตายเลยครับเดือดร้อกยังง่วนอยู่กับอะไรเวทีไปจิงสอกอะไรวะเนี่ยเดือดร็อกมาครับทีบนี่ไฟนอลบอสจะสั่งให้ใครมาก็ได้เงั้นเหรอได้ไป <c oughs> ขึ้นมาดิขึ้นมาแล้วครับพี่รอ็อกพี่รอ็อกกี้เอาไปโขก นั่งครับนั่งไปจัดท่าดีๆจับโอ้โหโยกขึ้นเป็นสามวดดรอปเอา้าไม่ได้ครับเด๋อวล็อกดิน้นเฮ้ยเด๋อวล็อกรีเวิร์สจับเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเป็นเพราะว่าบอมใส่โต๊ะกระทื่ออีกกดูตะโกนดิสซ awesome. ี่ซอซัมแหมงแงวแล้วครับ ทุ่มทุนสร้างสักขนาดนี้ไปเฮดมัดแมดยังไม่ห้าดาวเลยพี่พี่หัวหน้าเวี่ยงไลยครับตกเอทีไปฝั่งนู้นอ่าลุกขึ้นมาจะเหินไปหาอีกรอบวิ่งเข้าไปเหินไปฮะเล่นงานไปโตผู้บรญญายเรามีซูเปอร์ฟินิชเชอร์เลยครับ เอาโดนสอกกระแทกอีกเดร็อกไม่ยอมนอนจับสปา์บาสเตอร์เฮ้ยติดแดงโดนเอาเข่ากระแทกพื้นติดตันครับเอาละมึงกูจะสวยเพราะวันนี้กูอย่างอัดกับบันไดไม่ยอมขึ้นคนระับโอ้โหเดร็อกขึ้นไวแล้วเอาอะไรไม้ลดหนามเฮ้ยโรมันเรน มาเราไม่ยอมอยู่นานไม่ยอมพักนานหมายรถหนามใช่ไหม่ะเป็นนีแกนะ่ะตีอืมตีกุยเอาจะขวยังใส่ไม่ทันครับเดอร็อกเร็วกว่าเฮ้ย <The> โดนดี <The> ดีทีมาเอากูฟื้นตัวเดอร็อกหน้าทีมไปขอให้ไปนอนที่โต๊ะดีๆซะ นอนครับนอนอืมทุบนอนไหมไปโชว์ผ่าดโผล่ครับกระโดดโอ้โหสแปซจั่วลมตกใส่โต๊ะซะเองล็อกมาครับไม่ได้ตีไม่ได้ครับหลบได้ไปแล้วอืมโคสไลน์โอ้ยจั่วลมใส่โต๊้ขุนยานเมื่อกี้อ่าไม้ฝ่าเชือร่ายัางมีนะ The ร o ล็อกจับไม่ได้ครับการแทกนี่เขาไปกรแทกอย่างนี้เอาขึ้นไปหักคอนะครับเด e ร o ล็อกฟื้นตัวเร็วเกินอ่บาบันไดเหล็กอันนี้มาการแทกการแทกแบบเชื่องช้าการแทกแบบมินิมอลอ๋าแตกแล้วครับเดอร o ล็อกกีตา้ามาลุกขึ้นมา so วันนี้ต้องเอาให้น่วม อา้าวตีไม่ได้ครับโดนสวนโดนสวนซะเองตีไม่ได้ครับหลบได้ถีบหน้ากีต้านี่มันของฉันอา้าวเออบันไดก็บันได,นไดมาอืมกระแทกไปเอา้าโดนเดอะล็อกพลิกไม่ได้ครับสอกกระแทกไปเอาไปเอาจะไปโขกระเสาไม่ได้ครับ้ย มันไายเหล็กโต๊พยย้พุ่ยายลุกผู้พุ่ยายอุพยพบครับคนดูก็โหโรมันเหมือนกันเดินย่องมาอย่างเหน็ดเหนื่อยตีไปลุกครับพี่เวียงเอาเดร็ครีเวิร์สอัดฝั่งนี้ทำอะไรไม่โดนเมื่อกี้ลากคอขึ้นมา ลากนะครับเวียงกลับขึ้นในบนเวทีเฮ้ยอื้อโค้ซ e l ก่อนไปเอาไม่ได้ครับกำลังจะเอาไม้มาเล่นเฮ้ยโดนจับยกขึ้นดีดกระเชือกสู้เพลงกับเชือกทำอะไรโดนตบ เอาขามางัดอีกครับงัดงัดไปเอา้า oh. โดนไม่ได้ครับแม่ oh. จะล็อกประท่อมเกือบอืมเล่นงานมาคนดูโหอ,อีกเฮ้ยชั่เรื่องไหมเนี่ยมาโหโหหัวหน้าเผ่าได้ไงไปครับมาจ,บาจับเอาจะเฟสเฟิร์สไม่ได้ครับโดนสองอีก โดนสอกกระแทกโดนเดอะล็อกดีดีทีเอาละมึงเอากดยังแม่ลุนล้นลุน้นลุ้นโดนเข่ากระแทกอีกทำไรลากกับลากลาก,ลากไปไหนนะการทืบแขน,นครับโอ้โห ลากไปอีกเอา้าเข่ากระแทกเฮ้ย oh, oh. ลากไปลากมาอืม oh, oh. ฉีบหน้าเลยนี่คู oh, ยอมเสียซิกเนเจอร์ก็ได้เพราะว่ามีซูเปอร์ทำให้ตาย้วครับไม่กลัวไปเอาให้พังจะได้แล้ววันนี้เสียบนี่ได้ไหมพอใจยังต่อยมาเอาเดี๋ยวรอปดผิดครับ เราไม่ผิดโกดผิดอีกแล้วเอา้เาลงก็ผิดเหมือนกันเฮ้ยสลับกันแล้วเนี่ยมาเกือบอืบอตกเดอะร็อกสวนไปจับตุยท้องครับเวียงอาจเธินมาเกินได้เวลาเฮ้ยเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคโอเค,อเคซูเปอร์ถ้าไม่ตายครับวิ่งไปนี่ซูเปอร์แมนพันแล้วก็ เสริมแรงสับเปียเรียบร้อยกดเลยครับ1 2 3เรียบร้อยโอเคผู้ชนะนะครับแล้วก็แชมป์ WWE เวอร์ชันหัวกระทิงนะฮะก็ประมาณนี้เลยกันนะครับสำหรับแมตที่ขอมานะครับถือว่าเป็นบิ๊กแมตเมนีเวนต์ของレスแมาเนียที่ทุกคนรอคอยนะฮะใครที่คิดถึงหัวหน้าเผ่าก็รอเลยนะครับเร็วๆนี้แน่นอน ถ้าชอบกอย่าลืมกดไลค์กด s u b s c r i ป e เพื่อเป็นลังใจให้ผมได้แล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าแบทหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ